ผู้ที่จะลงทะเบียนนะคะเป็นรายใหม่นะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้เข้ามาที่คลิกตรงคำว่าโครงการสลากดิจิทัลนะคะ แล้วก็เลือกนะคะผู้มีสิทธิ์ เลือกผู้มีสิทธิ์นะคะ ที่ผ่านการตรวจสอบนะคะ ขออนุญาตลากตัวเองไว้ทางนี้ก่อน ตรวจสอบนะคะ ถ้าเกิดทราบสิทธิ์ตัวเองแล้วเนี่ย เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปข้างบนนะคะ สีฟ้าแล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างผู้ที่ผ่านการได้สิทธิ์มาแล้วนะคะ 1 คน เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นชื่อที่อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่หมายเลขบัญชีนะคะ ข้างล่างตรงนี้เลยนะคะสำคัญมากนะคะ ที่ระบุไว้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาปากกาวงไว้นะคะ ตรงนี้เลยใส่หมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะคะ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เวลาเท่าไหร่เขาจะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ นี่คือผู้ที่ได้สิทธิ์นะคะ จากนั้นก็ไปเปิดแอปเป๋าตังนะคะ มันจะมีให้เรายืนยันพอเราใส่ครบหมดทุกอย่างเราก็จะให้กดยืนยันข้างล่างเนี่ยนะคะ เรากดยืนยันไป แล้วเขาก็จะใช้เวลาตรวจสอบสิทธิ์นะคะสำนักงานเขาจะตรวจสอบสิทธิ์ จากนั้นเราก็ไปที่แอปเป๋าตังของเราเลยนะคะ ก็ไปทำตามขั้นตอนดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแอปถุงเงินนะคะ เพื่อจะไว้กดซื้อกดจองค่ะ ถ้าเราต้องผูกบัญชีตรงนี้ก่อนนะคะสำคัญที่สุดนะคะ บัญชีตรงนี้นะคะ จะทำให้สามารถเข้าไปเปิดเว็บเป๋าตังกับแอปถุงเงินได้นะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็ไปเปิดแอปเป๋าตังกันเลยค่ะ